สวัสดีครับทุกคนวันนี้มากับลูก clan เลยนะครับ ทั้งตี้มากับ clan นะครับ clan เราตึงอยู่แล้วนะครับ มีแต่ rank Grand rank Master นะครับสำหรับวันนี้ผมจะขึ้น rank Grand แต้มหมื่นเจ็ดนะครับทุกคน ถ้าผมมาอยู่หน้าล็อบบี้นะครับ ผมจะประเมินด้วยการแบบมองดูชุด มองดูการแต่งตัวว่าฝีมือเขาประมาณไหนนะครับ ผมจะประเมินด้วยการเกมนี้กลางๆนะครับ ผู้เล่นไม่น่าตึงไม่ได้ตึงมาก แล้วก็ไม่ได้เก่งมากด้วยนะครับ เออ ไม่ได้ตึงกับไม่ได้เก่งก็คือ เป็นผู้เล่นใหม่กับกลางๆ ไม่ได้แบบขั้นแบบเคยเล่นมานานอะไรอย่างนี้นะครับทุกคน มาบนเครื่องบินตอนนี้นะครับทุกคน ผมตัดสินใจลงหอนาฬิกานะครับ เพราะว่าหอนาฬิกาต้นเครื่องบินอย่างนี้คนจะลงเยอะ เกมนี้เป็นผู้เล่นใหม่ก็กลางๆก็เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นผมสู้ไหวอยู่แล้ว ถึงมันจะมาหนึ่งสี่มันจะมากี่ตัว ผมก็อาจจะไหวได้คิวสองคิวแล้วก็ตายให้ลูกแคนชุบขึ้นมานะครับทุกคน ก็มันก็มีข้อดีอย่างนี้แหละครับ เวลาเล่นทีมสี่ก็คือแยกไปหา damage กันแล้วก็ชุบกันขึ้นมานะครับ โอเคลงมาถึงพื้นแล้วนะครับ ผมได้ เอ็ม พี นะครับทุกคน คนนี้นะครับผมยิงไปนะครับ ทุกคนไล่ยิงนะครับ ผมยิงว่าวทุกดอกนะครับ มันจะเขาจุกนะครับ ทุกคนผมยิงตามนะครับโอ้โหยิงไล่หลังนะครับ ทุกคนยิงไปจะตายแล้วนะครับ ยิงไปอีกนิดหนึ่งดาวนะครับ ผมได้ปืนฮิวผมรีบซ้ำเลยนะครับ โอ้โหโถมมาสามตัว <laughs> จะไปเหลือเหรอสามตัวเลยนะครับ ทุกคน เออใช่ทุกคนตี้นี้เป็นตี้ เอฟ ซี ผมนะ ทุกคนก็น่าจะสงสัยว่าทำไมผมถึงรู้ เพราะว่าตอนที่ผมไปยืนอยู่หน้าล็อบบี้นะครับ ตี้นี้เขาขอเข้าร่วมตี้มาแล้วก็บอกว่าเป็น เอฟ ซี ผมจาก TikTok นะครับ ถ้าน้องๆมาเห็นคลิปนี้ช่วยรายงานตัวหน่อยนะครับทุกคน ถ้าสมมติว่าใครสุ่มเจอผมในเกมหรือว่าเจอกันสามารถมาทักทายได้นะครับ ด้วยการจบเกมแล้วเข้าขอเข้าร่วมกลุ่มมา หรือว่า add มาอะไรก็ได้นะครับ เขียนใต้แคปชั่นตัวเองว่า เอฟ ซี พี่เมืองครับ รับ add รับ add หน่อย คือผมจะรับ add ทันทีเลยนะ ถ้าเป็น เอฟ ซี ผม เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณนะครับ ตีนี้เข้ามาแล้วก็แบบเออ เอฟ ซี ครับพี่จาก TikTok ก็ดีนะครับทุกคนที่ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อนี่ก็เพราะว่ามีคนให้กำลังใจผมจาก เอฟ ซี นี่แหละครับ ไม่อย่างนั้นผมเลิกทำไปนานแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ผมทำ TikTok คือผมไม่ได้เงินจากมันเลยนะครับทำไปก็ไม่ได้อะไรนะครับ ได้แต่มีชื่อเสียงอย่างเดียวนะครับ เอออ่า ตี เอฟ ซี ของผมเก็บลูกแคนผมไปอีกคนหนึ่งแล้วนะครับทุกคนแวบมาตรงนี้ผมก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คน
แต่ว่าใน map สามตัวเลยนะครับทุกคนผมต้องรีบไปหาปืนรีบไปยิงนะครับ เพราะว่าผมแบบยังไงไม่มีคิวเลยนะ ถ้าเราไม่มีคิวอย่างนี้ โอ้โหทุกคน ผมได้ปืนฮิวอีกแล้ว เมื่อกี้ก็ตายเพราะปืนฮิวนะ เข้าเรื่องของเราต่อ ถ้าเราไม่มีคิวนะครับทุกคนถึงทุกคนจะได้ที่หนึ่ง มันก็ยังลบนะครับ อันนี้จริงนะครับ คือถ้าเราไม่ damage ไม่ถึง สองพันห้าร้อย แต้มเราก็ลบนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบหา damage นะครับ ยิ่งเจอเกมผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นกลางๆ เราต้องรีบหา damage นะครับ เพราะไม่อย่างนั้นท้ายเกมคือเราจะไม่ได้ kill นะครับ เพราะว่าท้ายเกมมันจะยิงกับตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มแล้วก็อด จบนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยตัดสินใจนะครับ รีบชาร์จนะครับรีบเอา damage แล้วก็ไปแบบยังไงอะได้ damage เยอะๆไว้ แล้วถ้าท้ายเกมมาให้ลูก clan เขาอ่าบางคนไม่ได้ kill ก็แบ่งให้เขานะครับ เออต้องอย่างนี้นะ หัว clan ที่ดีต้องทำอย่างนี้นะครับ ทุกคน ตัดมาตรงนี้เจอตัวเป็นนะครับ ทุกคนผมล่อมันนะครับ ด้วยการวิ่งมาเออแล้วก็ยิงมาเขาน่าเขาน่าจะลนนะครับ ทุกคนแล้วก็ผมก็ชนะเขานะครับ เอ็ม ที นะครับ clan เอ็ม ที ชาวแวบมาตรงนี้ผมก็ฟาร์มของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปล่าหาคนเลยนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเราจะบวกไม่เต็มแล้วผมก็จะหัวร้อนนะครับสำหรับ rank Grand บางคนก็น่าจะเข้าใจนะครับ เวลาเรา rank บวกไม่เต็ม บวกแค่แบบยังไงอะจากต้องบวกเต็มกลับมาต้องลบทุกคนหัวร้อนแค่ไหนก็คิดเอานะครับแบบ แต่ละแต้ม rank Grand ไม่ได้มาง่ายๆนะครับ บางคนบอกว่าเจอแต่ไก่ rank Grand เจอยิงไก่คุณลองมาขึ้น rank Grand ครับ คนที่ไม่เคยขึ้น rank Grand ไม่เคยเข้าใจครับผม ถ้าทุกคนไม่เคยอยู่ rank Grand แล้วมาว่า rank Grand ไม่ได้นะครับ เพราะว่าคุณไม่เป็นเขาคุณไม่เข้าใจครับ อย่าไปตัดสินคนแค่แบบภายนอกนะครับทุกคนฮะ อะไรวะเนี่ย มาเรื่องสอนคนเฉยเลยนะครับทุกคนก่อนที่จะไม่นอกเรื่องมากกว่านี้มาเข้าเรื่องของเราต่อดีกว่านะครับทุกคนชาวแวบมาตรงนี้ผมก็กำลังอัพ เอ็ม โฟร์ เวล สาม กำลังจะตั้งตัวนะครับ โดนสกาแมกกาโลดอนนะครับ โดนโดนสกาไททันนะครับ ปาดหัวล่วงไปนะครับ ลูกแคนอยู่รอบตัวผมสองคนนะครับ เพราะฉะนั้นชิวๆนะครับทุกคนไอ้ไอ้ผู้หญิงคนนั้นน่าจะไป ชุบเพื่อนเขานะครับ ทุกคนนี่ไงครับโผล่ออกมาแล้วผมยิงเลยนะครับทุกคน <laughs> เรามีสามคนนะครับทุกคน มาดี มาดีเราสามคนนะเว้ยจะสู้เหรอฮะจะสู้เหรอผู้สาวฮะ <laughs> นี่ไงล่วงไปดีผู้สาว อยากให้ทุกคนไปฟังคำพูดลูกแคนผมคำนี้มาก
สามลุมหนึ่งอะเออ หนึ่งหนึ่งเราไม่สู้มาหมู่เราตายแล้ววะ
ใช่ แคนผมหนึ่งหนึ่งไม่สู้หมาหมูสู้ตายครับทำไมเหรอ เออ ใครอยากเข้าแคนผมก็ add ยู ไอ ดี ผมมาได้หรือว่าไปทักเฟซหน้าโปรไฟล์ TikTok ได้นะครับ ถ้า คุณไม่มีใครลองเปิดใจให้ผมดูสิครับผู้สาวน้อยแต่ว่ามีคนนะครับโอ้โหอุ้ยอุ้ยผมโอโลนนะครับ ทุกคนมาดีปาดไปนะครับ หัวแตกมาดีครับ อย่ามาห้าวมะนาวแพง มีแค่ปืนพกเกือบจะฆ่าผมตายเลยนะครับ ทุกคนชาวแวบมาตรงนี้ผมได้ยินเสียงเครื่องบินนะครับ แล้วกำลังเช็คคนในเมือง แล้วก็ได้ยินเสียง airdrop หล่นนะครับ ทุกคนมันหล่นจากไหนนะครับ แต่ว่ามีคนโดดมาใหม่ โอ้โห airdrop มันช่วยให้พี่เจอคนจริงๆ thank you นะน้อง เดี๋ยวพี่จัดขึ้นไปจัดการไอ้ตี้นี้ก่อนไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับเพิ่งโดดมาใหม่ คิวฟรีอีสปอร์ตของฟรีใครจะไม่ชอบ แต่ว่ามีคนข้างๆนะครับ เคลียร์ข้างๆช่วยลูก clan ก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาไปเฝ้ารากมะม่วง ลูก clan ผมยิงไปนะครับ ขับรถอย่างนี้ลงไปเฝ้ารากมะม่วงแล้วหนึ่งแล้วอีกคนนึงก็ตามไปติดๆเด้อขอโทษที่เด้อเพราะที่อ้ายเป็นคนเหนือนะครับ
ชแวบมาตรงนี้ผมเห็นเขากำลังยิงกันอยู่นะครับ มีตัววิ่งมาตรงลงอย่างนี้ผมยิงไปสอง สาม สี่เม็ดไม่เข้าหัวเลยแล้วก็ยิงว่าวอีกนะครับ เอฟ ซี ผมคว้างไปแล้วเปิดโคโน่พอดี พอนีนิ้วเร็วเกิน แล้วผมก็ยิงไปนะครับโอ้โหจะตายแล้วก็ผมเลิศมาได้ยังไงเลือดเหลือน่องนะครับ โอ้โห มีตัววิ่งมาอีกแล้วหนึ่งนะครับ แล้วก็ skill จอยบอมา ไม่เลิศนะครับ พอดีนิ้วไม่เร็วพอเร็วพอกระสุน นิ้วผมไม่เร็วกว่ากระสุนนะครับ ขอโทษทีนะครับวัยรุ่น เอาจริงๆ เสียงปกติก็ดีอยู่แล้ว จะมาเสียงอย่างนี้ทำไม กูไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน
เชาแวบมาตรงนี้ผมก็เกิดมาอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมลงไปที่ศพที่ลูกแคนผมโดนยิงตายนะครับ เพราะว่ามันมีของอยู่เด้อ เราลงไปลงลงระวังลงไปเฝ้ารากมะม่วงไม่รู้ตัว ลงมาตรงนี้มีของอะไรบ้างเฮ้อ เดี๋ยวนะ ไม่มีอะไรเลย แล้วก็มีตัวโดดลงมาเอ็มปืนพกยิงไปนะครับ ยิงไปแล้วก็ผมก็ไม่ได้อะไรจากมันเลยนะครับ ได้ก่อสีพังๆมาหนึ่งอัน ผมโดดลงตามมันไปนะครับ เพราะว่าหิวคิวมากได้แค่สี่คิว จะไปโชว์คนดูได้ยังไงกูอายเขาแย่เลยคลิปนี้ โอ้โหโดนสะกิดทีนี่เลือดไหลเป็นน้ำเลยนะครับ ทุกคน ผมรอลูกแคนเข้านะครับ แล้วก็ตามนะครับ ผมไปเข้าไปยิงช่วยเลยนะครับ เฮ้ <laughs> ทุกคนก็น่าจะเห็นเน็ตกูปิงแล้วก็กูตาย เฮ้ ไอ้ห่าจะมาปิงอะไรตอนนี้ ช่วยหน่อยลูกแคน ช่วยพี่หน่อย แล้วก็ตาย เพราะว่าเน็ตปิง เยี่ยมเอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งและสองนิ้วโป้งแล้วก็ปิงอีกนะครับ เยี่ยมไปเลยชาแวบมาเราก็เกิดมาอีกรอบหนึ่งเราไม่เข็ดนะครับ เพราะว่าไม่เคยกินพริก เฮ้ เกี่ยวอะไรกันนะ ลงมาเราจะลงกลับไปศพเดิม เพราะว่าผมจะกลับไปเก็บศพลูกแคนแล้วก็ยิงตัวที่ยิงลูกแคนนะครับ เพราะอะไรล่ะหรอ เพราะว่าผมมั่นใจว่าคนนี้เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ เพราะว่าชื่อเขานะครับ ผมดูจากชื่อนะครับ คนที่ไม่ค่อยนี่ไง นี่ไงชุดผู้เล่นใหม่จริงๆด้วยนะครับ ทุกคน แต่ว่าเนี่ยผมปิงไม่เป็นไร ผมเลงหัวรอ
เน็ตดีเน็ตกากก็ข้อดีมันก็มีนะทุกคนก็อย่างเงี้ยเลยนี่ดิเน็ตกากโอ้โห warp ที <laughs> warp ทีเกือบหลุดออกจาก map นี้ <laughs> มีมีวิ่งให้ดูด้วย <laughs> อย่างชอบเลย ผมเริ่มทนไม่ไหวกับเน็ตแล้วนะครับ ก็เลยปิดเน็ตน้องแล้วก็ไปเลย <laughs> เรามันชั่วร้ายจริงๆชาวแวบมาตรงนี้นะครับ วิ่งมาอย่างนี้ก็หัวทิ่มสิจ้าน้องสาว โอ้โห ระดับเมืองคนดำหำใหญ่โอ้ไม่หอมไม่ไม่ไม่ตัดตัดออกตัดออก ชาแวบมาตรงนี้เหลือสองตัวสุดท้ายนะครับ เพื่อนร่วมทีมของผมเหลือสองคน แล้วลูกแคนผมก็ยิงไปอีกหนึ่งคนเหลือตัวสุดท้ายนะครับทุกคน ตัวนี้นี่ไงพูดปุ๊บเจอปั๊บนะครับ ลากหัวโชว์ฟ้าไปหนึ่งทีแล้วก็แบงทัวครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าถ้าคลิปนี้ถึง หนึ่งหมื่น ผมจะมาเต้นให้ทุกคนดูเว้ยเออ อยากเห็นกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปดูเลยนะครับ <laughs> ถ้าไม่ถึงไม่ทำนะเว้ยอายเขาไม่เคยเต้นมาก่อนเลย มันต้องถึงหนึ่งหมื่นวิวจริงๆนะเว้ย คือลงทุนมากขอสักสองหนึ่งหมื่นวิวอะเออ <laughs> ขอละทุกคนกูไหว้ละ